อย่างกรรมฐานเนี่ยมันมีที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะก็มีเยอะนะเพื่อการละปล่อยวางเนี่ยอย่างเช่นเรื่องการพิจารณา อาการ32ใช่ไหมผมขนเล็บฟันหนังเอ็นกระดูก ตับไตไส้พุงลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยที่อยู่ในตัวเราเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการพิจารณากายนะเพื่อให้เห็นว่ากายเนี่ยมันมีของ ประเภทคือทั้งไม่งามแล้วนี่นะทั้งน่าเกลียดน่าชังแล้วเนี่ยนะ แต่สิ่งที่ฝึกขั้นต่อไปก็คือเห็นว่ามันเป็นสังขารที่ มีความไม่เที่ยงนะมีความแปรปรวนแล้วก็ยึดถือไม่ได้ พวกที่พิจารณาตรงนี้อย่างน้อยก็มีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าขณะที่พิจารณาคือเหมือนกับน้อมเข้ามาใส่ตัวเนาะ ก็มันก็จะมีภาพเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายตามที่มีสัญญาจำได้ ตรงนี้ใจมันก็ใจจดใจต่ออยู่กับสิ่งที่พิจารณาเนาะมันก็เป็นทั้งสมาธิ แล้วก็เป็นปัญญา บางคนนะพิจารณามากๆจนกระทั่งร่างกายเนี่ยมันแตกมันระเบิดหมดเลยอ่ะแต่หลวงพ่อไม่ได้ฝึกตรงนี้แต่ว่าเข้าใจจากที่เขาพูดแหละแต่ว่าเราเป็นเพียงแค่เข้าใจเพราะว่ามันไม่ได้ประสบกับตัวเองเนาะ แต่ก็เข้าใจได้ว่าอ๋อที่ฝึกอย่างนั้นก็คือเพื่อปล่อยวางกาย จะได้ไม่ยึดถือกาย ทีนี้ระหว่างที่พี่เนี่ยพิจารณากายเนี่ยก็สามารถพิจารณาจิตก็ได้เช่น ขณะที่พิจารณากายเนาะก็จะเห็นจิตที่มันมีความคิดมันก็มีความคิดปรุงแต่งคิดนู่นคิดนี่ ก็กลายเป็นว่าพิจารณากายก็เห็นจิตเห็นจิตจึงเห็นจิตตสังขารเห็นจิตปรุงแต่ง แล้วก็จะรู้เลยว่าจิตเองมันก็มีความไม่เที่ยงเหมือนกัน เดี๋ยวคิดเรื่องนู้นเดี๋ยวคิดเรื่องนี้คิดคิดเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนี้เนาะ แล้วรวมถึงเห็นอาการของจิตก็คืออารมณ์ ต่างๆ ซึ่ง มันก็มีในระหว่างที่พิจารณากาย เช่นอาจจะมีความเบิกบานมีปิติเนาะอันนี้มันเป็นอาการทางจิต ก็สามารถเห็นจิตเห็นอาการของจิตได้ก็กลายเป็นว่า รู้ทั้งสองอย่างก็คือ แล้วขณะที่พิจารณากายเนาะคือรู้กายก็ได้รู้จิตก็ได้แล้วทั้งกายทั้งจิตก็จะเห็นว่า มันก็มีความไม่เที่ยงแปรปรวน แล้วสุดท้ายใจมันก็ปลงปล่อยวางว่ายึดถือไม่ได้ ทีนี้ตรงนี้มันก็ต้องพิจารณาซ้ำๆมันแหละหนเดียวมันก็ได้คือสะสมไป คนบางคนก็พิจารณาบ่อยๆเห็นกายเห็นจิตเห็นกายเห็นจิต สุดท้ายก็เริ่มถอดถอนว่ามันไม่เที่ยงเนาะเป็นทุกข์เป็นอนัตตายึดถือไม่ได้ไม่ได้ แต่ต่อมาอีกมันก็จะไปเข้าใจอีกอันหนึ่งมันก็จะรู้ว่าการที่รู้จิตการที่รู้กายเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีผู้รู้การที่รู้จิตมันก็ต้องมีผู้รู้ ปรากฏว่าทำไปทำมาเลยมาพบเลยผู้รู้เป็นใครอ้าว ก็ยังเป็นเราอยู่ตนอยู่เลยผู้รู้ <laughs> คือเราเป็นผู้รู้กายเราเป็นผู้รู้จิตเนาะก็เลยมาพบผู้รู้ พอพบผู้รู้ก็พบว่าอ้าว ผู้รู้มันเป็นเรานี่อ้าวถ้าเป็นเราเราก็ยังตายนี่ ยังเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันก็เลยเห็นความจริงว่าผู้รู้ก็อยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยงเหมือนกัน จึงปล่อยวางผู้รู้ พอปล่อยวางผู้รู้ตรงเนี้ยอาจจะปล่อยวางได้เป็นครั้งคราวเนาะเพราะนั้นเมื่อพิจารณามากๆก็จะทำให้เห็นกายเห็นจิตเห็นผู้รู้เห็นกายเห็นจิตเห็นผู้รู้ สามไอตัวละครสามตัวเนี่ยมีกายมี จิตมีผู้รู้แล้วก็ พอเห็นแต่ละครั้งแต่เห็นพอเห็นแต่ละครั้งพอเห็นแต่ละขณะก็ปล่อยทุกครั้งไปปล่อยทุกครั้งไปเพราะฉะนั้นเมื่อรู้นะเมื่อรู้สามสิ่งเนี้ย ก็ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางจนกระทั่งว่ามันหมดจริงๆ ไม่มีผู้ยึดถือ เมื่อไม่มีผู้ยึดถือตรงนี้แหละมันก็เลยพ้นทั้งกายทั้งจิตทั้งผู้รู้ ก็เข้าสู่ความไม่เป็นอะไร นะเข้าสู่ความว่างเลยว่างเปล่าว่างจากตัวตนว่างจากความยึดถือว่างจากความยึดมั่น แต่ในความว่างวันในความว่างนั้นเนี่ยมันก็มีผู้รู้อีกรู้หนึ่งคือรู้ว่า ปล่อยวางหมดแล้วรู้ว่าสิ้นยึดแล้วรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ว่าพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงแล้วเห็นไหมมันก็ในนั้นมันจะมีรู้แท้รู้จริงอยู่รู้หนึ่ง รู้จริงแล้วก็รู้แล้วว่าไม่ยึดอะไรเลยเนี่ย การหลุดพ้นมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะนั้นตรงนี้หลวงพ่อพูดอย่างนี้ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าเราปฏิบัติธรรมนะอย่าเอาแต่สิ่งที่มันสบายมันสบายมันโล่งๆมันสบายอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นเป็นแค่อาการทางจิตแค่ชั่วคราวยังเกิดดับ แต่ต้องเดินปัญญาเนาะให้เห็นความจริง รู้ให้รอบรู้กายรู้จิตรู้ผู้รู้รู้ผู้พูดผู้คิดรู้ผู้สงสัยรู้ให้หมดแล้วสุดท้าย ไม่ได้ยึดถือสิ่งใดเลยให้สิ่งนั้นเป็นของมันอย่างที่มันเป็นนะกายมันเป็นยังไงอ่ะก็คือมันเดินมันนั่งมันนอนเนาะมันหิวเนี่ยข้าว มันร้อนก็อาบน้ำอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าการมองสภาวะธรรมเนี่ยคือ กายมันแสดงออกยังไงก็ให้เห็นตามความเป็นจริงที่กายมันแสดง จิตใจนะความรู้สึกนึกคิด มันคิดอะไรยังไงก็ให้รู้ให้เห็นตามที่มันเป็นอย่างนั้น อาการที่เกิดขึ้นในจิตในใจนะความสุขบ้างความอะไรก็แล้วแต่ก็ให้มัน กำลังแสดงในปัจจุบันมันแสดงยังไงก็รู้ว่าแสดงอย่างนั้น ส่วนผู้รู้ก็กลับมาแล้วเนี่ยเป็นว่าผู้รู้ก็เป็นตัวเป็นตนก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันแล้วก็รู้จักผู้รู้แล้วก็วางลงคือไม่ยึดถือ แค่นี้เท่ากับว่าวางหมด มัน ก็จบกันอย่างเงี้ย อันนี้จบหมายถึงว่าพูดให้ฟังนะภาคปฏิบัติเนี่ยก็คือไปต่อยอดไปเพียรไปทำเอาเอง
<laughs> เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์หนึ่งอะครับขับรถอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็มีกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้ามาตรงหน้า ในใจคิดว่าประสานงาแล้วครับไอตัว
อืมค่ะ
จะ อธิบายผู้รู้และตัวรู้ที่เข้าใจอะนะครับ รู้ก็คือตัวเราเนี่ยที่เรานั่งอยู่บนรถแล้วเราก็มองทางไปเรื่อยๆอันนี้คือผู้รู้นะครับไอ้รู้เรานั่นหมายความว่าตอนที่ รถมันกำลังมาแล้วเรากำลังแบบ จะชนเราอะกระโดดเกาะราวประตูมันเหมือนกับเราเห็นตัวเราอะกระโดด เกาะราวประตูอันนี้มันคือรู้เราใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเป็นในปัจจุบันตอนนั้นนะก็ใช่นะ คือรู้เราในปัจจุบันตอนนั้น เหมือนกับว่ามันเห็นพฤติกรรมเนาะพฤติกรรมตัวเราเนี่ยที่เป็นร่างกายที่เป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยมันรู้ไปหมดแต่มันก็ได้แต่รู้นะมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยเนาะแล้วมันไม่ได้พูดอะไรเลยมันได้แต่รู้จริงๆ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็พอจะรู้จักได้ว่าอ๋ออันนั้นแหละรู้เรา โอเคแล้วที่โยมพูดมาก็คือเนาะถูกแล้วแหละ ตัวนั้นแหละรู้เราแต่ทีนี้ก็
ครับผม
มันก็ต้องอันนี้อัปเดตก็คือว่า อย่าไปหมายอย่าเอาตัวเราไปหมายว่าไอ้ตัวนั้นเป็นผู้รู้เรา เพราะว่าถ้าไปหมายปั๊บมันก็เป็นสิ่งที่ถูกเรารู้ไปแล้ว เพราะนั้นต้องทิ้งหมดเลยเนาะอันนี้เหมือนกับว่าเราคุยกันเพื่อให้เข้าใจในขณะนั้นแต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี่ย พอรู้เราที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเป็นปัจจุบันขณะเดี๋ยวนี้ อันนี้ที่หลวงพ่อแยกอย่างนี้คือกันหลงไปว่าเดี๋ยวไปหมายว่าไอ้ตัวนั้นแหละเป็นผู้รู้เรา เพราะว่าถ้าไปหมายอย่างนี้กลายเป็นว่าเรารู้เราเป็นผู้รู้ว่าไอ้นั่นแหละเป็นผู้รู้เรา มันก็จะผิดไปอีก เป็นแค่ เข้าใจแล้วก็ทิ้งไปเนาะ
ครับผม ขอบคุณครับหลวงพ่อครับ
มันมีเรื่องเล่า หลวงพ่อก็มีเยอะแหละเรื่องเล่าแต่อดีตหมดแล้วแต่เล่าให้ฟัง ครั้งหนึ่งหลวงพ่อก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะเอาลูกแมว2ตัวเอาไปปล่อยข้างวัด โดยเอาลูกแมว2ตัวเนี่ยใส่ ในกล่องกระดาษแล้วก็ ใส่ไปในกัดก้าของมอเตอร์ไซค์ทีนี้ก็ขับไปเรื่อยๆพอขับไปขับไปเสร็จไอ้แมว2ตัวเนี่ยมันก็โผล่หัวมาเหมือนกับว่ามันจะหลุดออกจากกล่องแล้วมันก็จะกระโดด ไปข้างหน้าที่เรากำลังขับรถอะเนาะ แล้วก็มันนึกในใจว่าเฮ้ยนี่ถ้าเราขับไปแล้วมันกระโดดไปข้างหน้าเนี่ยรถต้องทับมันแน่เลย เพราะว่ามันขวางล้อทีนี้ระหว่างคิดอย่างเงี้ยเอ้ามันก็เกิด ลูกแมวหลุดจริงๆเลยอ่ะพอหลุดเสร็จมือมันก็ขับมือเดียวเนาะพอขับมือเดียวแล้วก็ลูกแมวมันก็กำลังแบบหลุดจากกล่องหลวงพ่อก็เสียท่าก็เลยรถล้ม ไอ้ตัวล้มตรงนี้มันเป็นโหมันเป็นสภาวะธรรมที่เห็นได้ในขณะปัจจุบันนั้นๆเลยว่าขณะที่รถล้มนะคือมันจะเห็นร่างกายนะมันเห็นหมดเลยนะว่าร่างกายเนี่ยอยู่ในอาการท่าทางกิริยาแบบไหนมันเห็นหมดเลย แล้วก็ไอ้ตัวความคิดเนี่ยมันก็สั่งร่างกายเนาะมันสั่งบอกว่าต้องล้มแบบนี้นะถึงจะได้ไม่เจ็บเนาะต้องล้มแบบนี้นะถึงปลอดภัย แล้วก็ร่างกายมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นไปตามที่จิตสั่งได้เหมือนกันนะล้มตามที่จิตสั่งเลย สั่งยังไงมันก็ล้มตรงอย่างนั้น แล้วปรากฏว่าก็โอเคล้มก็ไม่เจ็บนะไม่ร่างกายไม่เจ็บอะไร แต่หลวงพ่อเหมือนกับกำลังชี้สภาวะธรรมเลยว่า ขณะที่มันเป็นปัจจุบันตอนนั้นเนี่ย ไร้เจตนาที่จะเป็นผู้ดูไร้เจตนาที่จะเป็นผู้สังเกตไร้เจตนาทั้งหมดเลยคือไม่มีตัวเราเป็นผู้สังเกตอะไรทั้งหมด แต่สภาวะธรรมเนี่ยมันแสดงตัวให้เห็นเองว่าไอ้กายก็ส่วนหนึ่งเนาะที่กำลัง มีท่าทางอย่างนั้น แล้วก็ไอ้ตัวจิตที่มันตัวคิดนั่นแหละพอมันพูดได้มันบอกต้องล้มอย่างนี้ต้องลงอย่างนี้ถึงจะได้ไม่เจ็บ ไอ้นี่ตัวพูดตัวภาคมันก็มีอยู่ แล้วก็เห็นอีกว่าร่างกายอ๋อมันเป็นไปตามที่สั่งเลยให้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ตรงนี้ก็เลยชี้ให้เห็นว่าสภาวะธรรมเนี่ยเวลามันเกิดเองอ่ะมันแยกมาเป็นแต่ละอย่างให้เห็นเลยว่ากายเป็นยังไงความคิดเป็นยังไง แล้วก็ภาพ slow motion เนี่ยมันเห็นแบบจริงๆเหตุการณ์มันเร็วเนาะแต่ว่ามันเห็นเหมือนกับเป็น slow motion เลยแบบ เห็นเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นขณะเป็นขณะเลยเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาศัย เหมือนกับว่าทำให้เหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญญาได้เลยเพราะว่า ปัญญายังไงคือเห็นตามความเป็นจริงในขณะนั้นว่า มันเป็นจริงยังไง ก็เห็นหมดเลย แล้วมันเห็นโดยไม่มีผู้เห็นด้วยไงเพราะว่ามันไม่มีผู้เจตนาไม่มีผู้จงใจ ทีนี้ประสบการณ์เหล่านี้มันจะสอนอะไรเราก็สอนให้เห็นว่าเนี่ย เวลาธรรมะเวลามันเป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยนะมันก็แสดงอาการเหล่านี้ ให้พบให้เห็น แล้วก็อย่าได้หลงยึดถือว่าเอาร่างกายก็เป็นแค่อาการในขณะนั้นๆความคิดก็เป็นแค่มันผุดขึ้นมาก็มี ความว่างช่องว่างระหว่างนี้มันเห็นหมดเลยนะแล้วก็มันจะเข้าใจเลยว่าไอ้แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันมันเป็นคนละอย่าง แล้วก็ พอมันแยกกันอย่างนี้เสร็จแล้วมันก็มารวมตัวอีกมาเป็นเราอีกแล้วแต่ตอนที่แยกเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรานะมันเป็นแค่การรับรู้มันไม่ได้ปรุงแต่งว่าเป็นเราหรือไม่เป็นเรามันไม่มี มันมีแต่การเห็นอย่างเดียวมีแต่การเห็นการรู้ ตรงนี้พอมาเราปฏิบัติธรรมในชั้นปลายๆเนี่ยเราก็จะเข้าใจเลยว่าโธ่ ไอ้ธรรมชาติเนาะจริงๆอ่ะมันแสดงให้รู้ให้เห็นมาตลอดทั้งชีวิตแล้ว แต่เมื่อก่อนไม่เข้าใจเลยไม่รู้เรื่อง แต่พอมาเรียนธรรมะเนาะจากการปฏิบัติการฝึกฝนการได้ยินได้ฟังว่า ขันธ์เนาะมันแยกออกมาเป็นส่วนเป็นส่วน มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันแล้วมันไม่เที่ยงเป็นอนิจจังอันนี้คือมันจะเข้าใจย้อนหลังไงเข้าใจว่าอ๋อไอ้สิ่งที่เกิดมาเนี่ยนั่นเนี่ย มันแสดงธรรมให้ดูมาตั้งนานแล้วเมื่อก่อนไม่เข้าใจบัดนี้เข้าใจแล้ว เนี่ยมันเป็นประโยชน์เยอะนะเหตุการณ์ทั้งหลายที่มันเป็นเองอ่ะ ให้ฟังกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการของสังขารนะสังขารกายนะกายกับจิตมันก็สังขารมันก็ร่วมกันมันทำงานกันสังขารกันเนาะ มันปกปิดไอ้ธรรมชาติรู้ไม่ได้ธรรมชาติรู้นี่มันรู้เอง แล้วมันเหมือนกับว่าไม่พลาดสายตาของมันแหละถ้าพูดถึงนะมันเห็นหมดเลยทุกช็อตเลยเห็นหมดหมดหมดแต่มันก็ไม่ได้พูดอะไรนะเพราะไอ้ส่วนพูดมันก็เป็นอีกความคิดเนาะเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ธรรมชาติรู้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันเห็นแจ้งหมด มันเห็นแจ้งจริงๆเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้เข้าใจเรื่องของ สังขารนะที่เราเรียนเรื่องสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยตรงนี้มันแสดงได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ แล้วก็มันเป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่า มันจะแสดงได้สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อไร้เจตนาไร้การจงใจ เพราะเวลาเราฝึกเนี่ยมันมีตัวเราเนาะเป็นผู้เจตนาเป็นผู้จงใจ ก็ถูกแล้วแหละเพราะเราก็ต้องฝึก แต่เมื่อครั้นไม่ฝึกที่มันเป็นเองเนี่ยตรงเนี้ยเข้าใจด้วยปัญญาเลยว่าทุกอย่างทำงานเองหมดเลย แล้วก็จะผ่านไปนะ มันเกิดเองมันก็ผ่านเองเกิดเองก็ผ่านเองเห็นไหมมันหมดไปเกิดเองก็หมดไป มันไม่มีใครทำให้เกิดไม่มีใครทำให้หมดมันมีแต่สภาพธรรมะล้วนๆเกิดแล้วก็หมดไปหมดไป ก็โปรดจงอะไรนะเขาเรียกว่าต่อไปถ้ามันเกิดอะไรขึ้นโดยไร้เจตนาโดยจงใจเนี่ยให้ทบทวนอารมณ์ก็ได้ทบทวนว่าเท่าที่จำได้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วก็จะเข้าใจเรื่อง สังขารปรุงแต่งเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่มีประโยชน์มาก ทีนี้ถ้าพิจารณาเหตุการณ์เนาะ สิ่งที่เกิดแล้วเนี่ยที่เราคุยกันในหลักการในภาคปริยัติว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไป สิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ทีนี้ถ้าเราฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยเราก็เอาเหตุการณ์นั่นแหละที่ผ่านมาแล้วเนี่ยว่าที่มันเกิดตอนนั้นและตอนนี้ยังมีอยู่ไหมอ่ะเนี่ยง่ายๆเลยเนาะอย่างของโยมหนุ่ยนุ้ยเนี่ยมันเกิดมาตั้งอาจจะหลายปีแล้วก็ได้แต่ปัจจุบันนี้ไม่เห็นมันมีไง ตรงนี้ก็เลยรู้ว่าไอ้ตรงเหตุการณ์ขณะนั้นขณะที่มันกำลังมีกำลังปรากฏ บัดนี้มันไม่มีแล้ว ไม่มีปรากฏล่องลอยเลยไปหาที่เก่าก็ไม่เจอไปหาที่ไหนก็ไม่เจอ <laughs> มันเหมือนกับก็อะไรนะก็บอกว่าขีดบนอากาศอะไรนะ
อ๋อ รอยเท้านกในอากาศค่ะ
เนี่ยเหมือนกันเลยนะไม่มีแล้วไม่รอยเท้า เพราะนั้นเนี่ยที่มีอยู่ก็คือแค่สัญญาจำได้ แล้วสัญญาเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่มาคุยเรื่องนี้มันก็ลืมไปแล้วเนาะแต่พอมาคุยมันมีเหตุปัจจัยให้นึกได้ก็เลยเอามาเล่าเพราะฉะนั้นสัญญาเนี่ยมันก็ยังเกิดดับเลย จริงๆอ่ะไอ้ความจริงอ่ะที่มันจริงแบบถาวรอ่ะไม่มีหรอกมีแค่เกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วดับไป เนี่ยแค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเราทั้งตัวเนี่ย ก็จงใช้ปัญญาจากการเรียนรู้ตรงนี้ว่าทั้งตัวนี่แหละเนี่ยคือสังขารไม่เที่ยงเนาะ มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ยการเรียนเพื่อถอนรากถอนโคนก็คือเพื่อรู้ละปล่อยวางวางไม่ยึดถือ
ค่ะ
มันยึดอะไรได้เพราะของมันมีแล้วหมดอ่ะเป็นขณะเป็นขณะ
ค่ะ
เรียนธรรมะก็ต้องพ้นทุกข์ในปัจจุบัน เหตุผลต่างๆที่มาอ้างเพื่อขัดขวางไม่ให้พ้นทุกข์ในปัจจุบันอันนั้นให้พึงรู้ว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่ง มันมาขวางกั้นนะโดยเฉพาะความคิดอ่ะ บางทีพอจะคุยธรรมะเพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์มันเอาอะไรไม่รู้มาขวางมาอัดกันแน่นหมดเลยเพื่อที่จะไม่ให้พ้นทุกข์อ่ะจริงๆอ่ะถ้าเปิดใจเนาะเปิดใจฟังแล้วก็เห็นเป็น ว่ามันมีการเกิดขึ้นดับไปดับไปนั่นแหละมันก็จะพ้นทุกข์ในปัจจุบันได้อ่ะ เคยคุยนะบางทีคุยกับญาติพี่น้องตัวเองอ่ะ เราก็คุยเพื่อการสู่ความพ้นทุกข์ปัจจุบัน โอ้โหอ้างเหตุผลสารพัดอย่างโน้นอย่างนี้ เราก็โอ้ยก็ยังโปรดไม่ได้เนาะเอาวางไว้ก่อนเหตุผลนี่แหละเหตุผลนี่แหละตัวดีจะจริงเหตุผลก็คือสังขารปรุงแต่งในปัจจุบัน ธรรมะที่หลุดพ้นเนี่ยมันเหนือเหตุผล เหนือเหตุผลก็คือเป็นความไม่ปรุงแต่ง เพราะนั้นจงรู้เท่าทันเหตุผลที่มันขัดขวาง ขัดขวางขัดขวาง ก็พูดมาก็ให้ความรู้ข้อมูลเป็นได้ยินได้ฟังเนาะแล้วก็ต่อไปเนี่ยสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมันก็จะมาเป็นก็เรียกว่ามาเป็นตัวช่วยมีหลายคนนะที่ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่หลวงพ่อถ่ายทอดธรรมะไปเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้สิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมันจะมาบอกเลยนะมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้มันช่วย อันนี้ก็เป็นความจริงหลวงพ่อเคยฟังครูบาอาจารย์มาเนี่ยนะเวลาเกิดอะไรคับขันปั๊บเนี่ย สิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมันก็จะมาบอกมาบอกทางเพื่อที่จะให้แก้ปัญหา คราวหนึ่ง เคยเล่าแล้วมั้งหลวงพ่อไปนอนป่าช้าเนาะตอนบวชแล้วก็ตอนบวชใหม่ๆแล้วก็ระหว่างทำวัดเย็นเสร็จก็ต้องกลับไปที่พักที่ป่าช้านี่แหละแล้วก็ มันมีความคิดปรุงแต่งเนาะเวลาตามันไปมองเห็นอะไรสีกับแสงตัดกันเป็นสีด่างสีสว่างตัดกันมันก็ปรุงเร็วอ่ะมันก็ปรุงโดยธรรมชาติของมันน่ะแล้วก็ขนลุกขนชันแบบโอ้โห ผมตั้งเลยนะแบบทั้งตัวเลยทั้งหัวเลย ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วคำสอนของครูบาอาจารย์ก็มาแล้ว
ค่ะ
บอกว่า กายมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น พอได้สูตรนี้ปั๊บท้าทายต่อความกลัวได้เลยบอกอ้าวเป็นยังไงก็เป็นไปก็รู้ตามที่มันเป็น <laughs> ก็เลยแบบมันความรู้สึกว่ามันสนุกอะนะสนุกตรงที่ว่ากำลัง รับรู้สิ่งที่กำลังปรากฏ แล้วก็มีคำครูบาอาจารย์ที่มาบอกว่ามันเป็นยังไงก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ยมันว่าไปมันก็สนุกเนาะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่ว่าใครหรอกที่เราคุยเรื่องธรรมะสู่ความพ้นทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ย ต่อไปเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็จะมาช่วย ทีนี้ถ้าลองเทียบกันว่าถ้าเราไม่ได้ไม่ฟังอะไรเลยนะสมมติว่าเราไม่มีแหล่งความรู้อ่ะไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านเนี่ย มันไม่มีหรอกไอ้ตัวที่จะมาช่วยเพราะว่ามันไม่รู้มันจะมาจากไหนไม่เคยได้ยินมาก่อนเพราะนั้นเนี่ยฟังเยอะอ่านเยอะเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมงคลนะในมงคลสูตรจะพูดถึง เพราะนั้นก็เปิดใจรับฟังไว้แต่ไม่ต้องเชื่ออะไรหรอกเอาเป็นว่าค่อยพิสูจน์กันภายหลังว่า มันใช้ได้ไหมมันพ้นทุกข์ได้จริงไหมอะไรอันนั้นก็ค่อยปลงใจเชื่อตอนหลัง หลวงพ่อก็ นะรู้สึกตัวรู้ตัว แล้วรู้ว่าตัวเนี่ยมันเป็นสังขาร นะมันเป็นสังขารเกิดแก่เจ็บตายคือมันเป็นตัวตาย ตัวเราทั้งตัวเป็นตัวตายนะ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้ก็อย่าได้หลงยึดว่าเป็นของเราว่าเป็นเรา ให้มันเป็นแต่ตัวของมันอย่างนั้นแหละ มันจะเป็นยังไงก็มันเป็นอย่างนั้นแหละเนาะมันแก่มันก็เป็นของมันอย่างเจ็บมันก็เป็นของมันอย่างนั้นมันตายก็เป็นของมันอย่างนั้น ให้รู้แจ้งอยู่อย่างเนี้ยก็จะพ้นทุกข์ได้แล้วพ้นทุกข์ได้ตอนไหนพ้นทุกข์ได้ในขณะที่รู้ตัว วันนี้ก็หลวงพ่อก็ฝากไว้แค่นี้
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
คือจริงๆอ่ะธรรมะเนี่ยมันมีมุมมองทั้งหมดแหละว่าใครจะมองมุมไหนถ้ามันมองมุมเดียวกันมันก็มันตรงกันถ้าอีกคนหนึ่งมองอีกมุมอีกคนมองอีกมุมมันต่างมุมแต่จริงๆอ่ะมันก็หลายมุมไง <laughs> ใช่ไหม หลายมุมจึงนี้ถ้าเป็นปัญญาก็คือ หลวงพ่อเนี่ยพิจารณาง่ายมากเลยอย่างเหตุการณ์เนี่ยไม่ว่าอะไรทั้งหมดคือมันอย่างนี้คือเรารู้จักแล้วว่าอะไรที่มันเป็นสังขาร และก็รู้จักแล้วว่าอะไรที่มันไม่ใช่สังขารเพราะนั้นสังขารเราก็เข้าใจมันได้ว่าสังขารคือความปรุงแต่งไม่ว่าจากการพูดจากการคิดจากการกระทำเป็นสังขารหมด แล้วสังขารเนี่ยมันไม่ใช่เป็นธรรมแท้มันเป็นธรรมปลอม เหตุที่มันปลอมเพราะว่ามันเปลี่ยนได้มันเกิดแล้วก็ดับได้แต่ธรรมแท้ที่มันไม่เป็นสังขารเนี่ยแท้จริงๆคือไม่มีการปรากฏ และก็ไม่มีการหมดไป มันเป็นอมตะธรรมคือไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็จึงเรียกว่าของแท้ แต่ในของแท้เนี่ยธรรมแท้เนี่ยมันมีความรู้ มันรู้อะไรก็มันรู้ของปลอม ว่าไอ้ที่พูดได้ คิดได้ทำได้หรือว่าที่เกิดได้ที่ตายได้ดับได้ปรากฏได้หมดไปได้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นธรรมปลอม เลยทำรู้ก็ได้แต่รู้ธรรมปลอม ทำรู้มันรู้จักตัวมันดีว่ามันอ่ะ ของแท้ก็คือไม่พูดอะไรเลยได้แต่รู้โอ้โหแค่เนี้ยสุดยอด <laughs> สุดยอดได้แต่รู้มันมาตรงกับที่เมื่อวานที่คุยกันเรื่องที่เป็นผู้ดูเนาะบอลดูอะไรก็ตามอะเนาะมันมีอีกธรรมชาติหนึ่งที่รู้เราเนี่ยที่เป็นผู้ดูเป็นผู้อะไรเนี่ยนั่นแหละตัวนั้นแหละของแท้เลยเพราะงั้นถ้าอยู่กับของแท้เนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นที่สุดแห่งทุกข์คือไม่เป็นอะไรเลยแต่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง